สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ย่องเบาเข้าครัวจะมาทำแกงป่ามะละกอหมูสับนะคะ นี่ค่ะทุกคนมะละกอเราสับเอาไว้ ใบกะเพรานะคะพริกชีพริกแดงหั่นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีพริกเขาเรียกว่าอะไรคะพริกอ่อนหั่นซอย แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ น้ำมันมีน้ำเปล่าด้วยนะคะ น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อยรสดีแล้วก็พริกแกงค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาพริกแกงลงไปประมาณหนึ่งช้อนพูนค่ะ เพราะว่าเราจะทำแค่หนึ่งถ้วยเล็กนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมสุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่หมูสับลงไปค่ะ เอาหมูสับลงไปผัดเลยค่ะ ผัดได้ระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แกงป่าของเราจะเป็นน้ำแบบขลุกขลิกค่ะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ เอาไปผัดแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำไปได้ค่ะ และเราก็ปรุงรสนะคะ ด้วยรสดีประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องถึงครึ่งนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ตามชอบค่ะ เพิ่มน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ มันมีความหวานจากมะละกออยู่แล้ว เราจะใส่ไปนิดหน่อยค่ะ ในระหว่างนี้เราก็ชิมรสได้ค่ะทุกคน เพิ่มเติมอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยจ้ะ เมื่อมะละกอของเราสุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ มีพริกแดงหั่นซอยแล้วก็พริกอ่อนนะคะ มีกระชายหั่นด้วยนิดหน่อยใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน พอแกงของเราสุกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ โอเค ปิดไฟใช้ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงป่ามะละกอหมูสับนะคะ น่ากินมากเลย ใส่จานกันเลย